สวัสดีค่ะ เรือตรีหญิงดุสิตาเพชรมีศรี สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ทัพเรือภาคที่ 3 ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ภาค 3 บูรณาการร่วมตรวจเรือสินค้าสัญชาติรัสเซีย เมื่อ 4 สิงหาคม 63 ทัพเรือภาคที่ 3 ศรชลภาค 3 โดยศรชลจังหวัดภูเก็ต บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจเรือสินค้า ชื่อ พริมมอสเปซปรอม สัญชาติรัสเซีย เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ มีลูกเรือจำนวน 12 คน เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่มีการแจ้งเข้าในน่านน้ำไทย บริเวณอ่าวมะขาม อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต จึงได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ทั้งนี้จากการตรวจเรือไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย โดยกัปตันเรือให้การว่า เข้าจอดเรือเนื่องจากหลบคลื่นลมมรสุม และจะเดินทางไปยังโคลัมโบ ประเทศศรีลังกา เกิดเหตุเรือบรรทุกสินค้าถูกปล้นในอ่าวมะนิลา เมื่อ 20 กรกฎาคม 63 เรือบรรทุกสินค้า ชื่อ นวก ธงไลบีเรีย ขณะจอดทอดสมออยู่บริเวณจุดกักกันโรค ที่อ่าวมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ลูกเรือตรวจพบว่าแม่กุญแจบริเวณห้องกระซับช่างและกระซับสีถูกทำลาย จึงได้ทำการสำรวจตรวจสอบ ซึ่งพบว่าอะไหล่และเครื่องมือหลายชิ้นสูญหายไป เช่น สว่าน ชุดเครื่องช่วยหายใจ สีทาเรือ ลูกเรือจึงได้ทำการแจ้งหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์เพื่อดำเนินการต่อไป ไต้หวันส่งหน่วยนาวิกโยธินไปปฏิบัติการในหมู่เกาะทะเลจีนใต้ เมื่อ 5 สิงหาคม 63 กองทัพไต้หวันส่งหน่วยนาวิกโยธิน 200 นาย เพื่อสนับสนุนหน่วยยามฝั่งที่ประจำการบนเกาะปราตัสหรือเกาะตงชา เพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาการที่เกาะห่างไกลในทะเลจีนใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้ กองทัพจีนมีแผนจะฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก และใช้เกาะดังกล่าวในการจำลองสถานการณ์ แต่กระทรวงกลาโหมไต้หวันออกมาปฏิเสธรายงานดังกล่าว ทั้งนี้การที่ไต้หวันส่งหน่วยนาวิกโยธินเข้าประจำการชั่วคราวที่เกาะดังกล่าวในครั้งนี้ ไม่มีเสียงคัดค้านจากนานาประเทศ คาดว่าเนื่องจากประเทศต่างๆ ต้องการจำกัดการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้เช่นกัน ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ